ตัวอย่างที่ดีๆ ปกติแล้วช่วงหน้าแล้งนี้นะครับเรานิยมกันเก็บผักหวานป่าซึ่งเอามาจากในป่า แล้วเอามาขายกิโลละเป็นร้อยใช่ไหมครับแต่พี่น้องคนนี้นี่นะ ไม่ต้องไปเก็บจากป่านะครับปลูกเองแล้วไม่พอเท่านั้นเองครับบังคับให้มันออกนอกฤดูกาลได้นี่นะครับกิโลเป็นร้อยเช่นเดียวกันลืมตาอ้าปากได้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ศูนย์ข่าวภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นคุณทิติยานจันทรภูผาพาไปดูเชิญเลยครับ
สวนผสมผสานปลูกไม้ผลหลากหลายชนิด แต่โดดเด่นที่สุดคือผักหวานป่ากว่า หนึ่งหมื่น ต้น ที่ปลูกกระจายอยู่ทั่วสวนบนพื้นที่ สิบห้า ไร่ คือสวนของพ่อสวัสดิ์หวังพันกลาง ตั้งอยู่บ้านผาน้ำเที่ยง อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น พ่อสวัสดิ์เล่าว่าเดิมทำสวนลำไย แต่ต้นลำไยโดนพายุพัดหักโค่น จึงคิดหาพืชที่ต้านแรงลมได้มาปลูก นั่นคือผักหวานป่าและซื้อต้นพันธุ์ผักหวานป่ามาปลูกใต้ต้นลำไยเมื่อ สิบแปด ปีก่อน
อาศัยเงา อาศัยเงาของลำไย เพราะว่าถ้าไม่มีเงาแล้วการเจริญมันช้า
แล้วต้นผักหวานอายุกี่ปีถึงจะสามารถอยู่อยู่กลางแจ้งได้แล้วอะคะ
สองปี
สองปี
ผักหวานป่าไม่ต้องการน้ำมาก ช่วงสองปีแรกให้น้ำอาทิตย์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยคอก ผักหวานป่าเมื่ออายุ สาม ปีก็เริ่มเก็บยอดขายได้ และเริ่มขยายพันธุ์เองทางราก ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่ม
ผักหวานขึ้นมาโตประมาณสักสามปีก่อนนะครับแล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มขยายจากการขุด ขุดหาราก
ค่ะ
ขุดหาราก แล้วก็ ปล่อยปล่อยทิ้งไว้ให้รากนั้น เจอแสงแดดครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็นอีกต้นหนึ่งครับ
ค่ะ ถ้าเราไม่ขุดหาเนี่ยเขาเขาจะโผล่ดินขึ้นมาเองไหมคะ
เขาจะโผล่ขึ้นมาเองประมาณสามปีขึ้นไปครับ ประมาณสามปีขึ้นไปก็จะมีการแตกขึ้นมาเอง เหมือนกับ เนี่ยครับ เหมือนกับต้นต้น เล็กเนี่ยครับ
ผักหวานป่าปกติจะได้เก็บผลผลิตช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน แต่สวนนี้สามารถทำให้ออกนอกฤดูกาลได้ โดยการเก็บยอดขายได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงพฤษภาคม หรือประมาณ หก เดือน อีก หก เดือนจะดูแลบำรุงให้ปุ๋ยให้น้ำ เพื่อให้แตกยอดในฤดูกาลต่อไป เทคนิคทำให้ผักหวานป่าออกนอกฤดู คือการตัดแต่งกิ่งและการให้น้ำ คือให้น้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ค่ะต้นผักหวานป่าต้นนี้นะคะอายุห้าปีค่ะที่เห็นแต่กิ่งก้านแบบนี้นะคะไม่ได้หมายความว่าเขาตายค่ะแต่ว่าเจ้าของสวนนะคะก็เพิ่งจะเก็บยอดไปขายค่ะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะต้นผักหวานป่าต้นนี้ก็จะเริ่มแตกยอดให้ได้เก็บขายอีกค่ะ
ในแต่ละวันพ่อสวัสดเก็บผักหวานได้ สิบ กิโลกรัม ขายกิโลกรัมละ สองร้อย บาท มีพ่อค้ารับซื้อถึงสวน และยังเปิดสวนให้ลูกค้าเก็บผักหวานป่าเอง ผักหวานป่าสวนนี้รสชาติดีกว่าสวนอื่น เพราะคัดเฉพาะยอดอ่อนไม่พรมน้ำ พ่อสวัสดยังขายต้นพันธุ์ผักหวานป่าที่จะเริ่มเพาะชำช่วงเดือนเมษายน และยังเปิดสวนให้เป็นศูนย์เรียนรู้ผักหวานป่า ทิติยันจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ตะกี้อยู่